สำหรับผลงานผมในวันนี้ที่ นำมานำเสนอนะครับ เป็นนวัตกรรมซึ่งเป็นเทคนิควิธีการนะครับในการนำโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับมานำเสนอเนื้อหาใน 8 กลุ่มสาระวิชานะครับ เพื่อช่วยในการยกระดับผลสัมฤทธิ์นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับสำหรับโรงเรียนผมเองนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์นะครับก็คือ ครูทุกคนก็จะมีจุดมุ่งหมายนะครับ ก็คือจะพยายามหาเทคนิควิธีการที่ช่วยในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนะครับให้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการหนึ่งก็คือการนำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ มาสนับสนุนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะครับ ทีนี้ในชั้นประถมศึกษาปีที่2เนี่ย ความสนใจของนักเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ในเทคนิควิธีการเก่าๆนะครับ หรือถ้าเกิดใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเนี่ยบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนส่วนใหญ่เนี่ย การ interactive หรือการปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากสำหรับเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ศึกษาก็พบว่าการปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่เขาชอบมากที่สุดเนี่ย ก็คือการ ใช้เมาส์คลิกปุ่มบนหน้าจอธรรมดาปกตินะครับ ซึ่งโปรแกรมซึ่งสามารถที่จะรองรับ ใน interactive แบบง่ายๆอย่างนี้ได้นะ ผมก็ว่าคิดว่า Microsoft PowerPoint นี่ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการดำเนินการในการจัดทำ โปรแกรมบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ ก็ คิดนะครับว่าเด็กเนี่ยควรจะมีเข้ามามีส่วนร่วมในบทเรียนนะครับ ก็เลยให้เขาเนี่ยเป็นคนออกแบบนะครับ ออกแบบพวกตัวการ์ตูนหรือพวกวัตถุที่เป็นรูปวาดต่างๆนะครับ มาประกอบในบทเรียนนะครับ โดยวิชาแรกที่ผมเริ่มนี่ก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เริ่มให้เด็กเนี่ย เป็นคนออกแบบตัวการ์ตูนต่างๆ และนำมาประกอบในบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ แล้วก็ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นี่ก็จะให้เด็กเนี่ย ช่วยในการออกแบบ ออกแบบโจทย์นะโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ โดยจัดเด็กเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็เด็กแต่ละคนนี่ก็ เด็กแต่ละกลุ่มนี่ก็จะออกแบบโจทย์คณิตศาสตร์ ออกมานะครับ ซึ่งโจทย์เนี่ยเราก็จะได้โจทย์ที่หลากหลาย แล้วก็ เด็กก็เข้าใจได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะนำโจทย์แล้วก็วัตถุต่างๆ ที่เด็กออกแบบนะครับ ก็จะมานำมาประกอบเป็นบทเรียนนะครับ เป็นสไลด์ในเป็นชั่วโมงแต่ละชั่วโมงชั่วโมงไปนะพอเมื่อเราได้สไลด์ในแต่ละชั่วโมงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำมาประกอบ เข้าด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ โดยจัดทำเป็นเมนูต่างๆนะครับ ซึ่งเด็กก็สามารถที่จะใช้ในการ เรียนซ่อมเสริมในชั่วโมงว่างได้อีกเช่นกันนะครับ ครับสำหรับประโยชน์ที่เราได้รับนะครับ ก็คือเราได้บทเรียนซึ่งค่อนข้างที่จะตรงตามความต้องการของผู้เรียน แล้วก็ดึงดูดความสนใจของผู้เรียน เพราะว่าผู้เรียนเนี่ยเห็นผลงานตัวเองนะครับ ปรากฏขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความสนใจนะครับ แล้วก็ในแต่ละชั่วโมงนี้ก็จะพยายามลุ้นว่า เอ๊ะ จะมีรูปของเราที่เราวาดเนี่ยขึ้นมาใน บทเรียนในชั่วโมงนั้นๆหรือไม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในการนำไปเผยแพร่นะครับ ด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยครูทุกคนนะครับ บางท่านเนี่ยจะมีจินตนาการและมีความสามารถเนี่ยก็สามารถนำไปต่อยอดได้ง่ายนะครับ เพราะโปรแกรมตัวนี้มันเป็นที่แพร่หลายนะครับ แล้วก็เป็นกันทุกคนครับผม